กลับมาติดตามข่าวกันต่อเลยนะครับจาก 93 News แต่ว่าเหลือบดูหัวข้อข่าวแล้วต้องสอนภาษาอังกฤษกันนิดนึงนะครับมันจะมีคำว่า ASF นะครับคำนี้จะย่อมาจาก African Swine นะครับ Fever นั่นเองนะครับ Fever ก็คือเป็นไข้ Swine ก็คือสัตว์ประเภทหมูนั่นเองนะครับแล้วก็ African ก็คือมาจากแอฟริกันนะครับก็เป็นโรคนั่นเองนะครับอย่างที่บอกนะฮะก็ต้องมีการเอาใจใส่กันนะครับไม่เช่นนั้นแล้วจะมีผลต่อการครองชีพของพวกเราทุกคนนะครับรายละเอียดของเรื่องนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับก็ได้หารือคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรหรือที่เรียกว่า ASF นะครับ African Swine Fever เพื่อที่จะเร่งแก้ไขปัญหา จะได้ลดผลกระทบแก่เกษตรกรและผู้บริโภคติดตามรายละเอียดกันเลยครับ นำท่านผู้ชมไปที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสงขลานะครับซึ่งนายอำพลพงษ์สุวรรณครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานการประชุมศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร ASF นะครับโดยมีนายสัตวแพทย์กิติกรเจนไพบูลย์ปศุสัตว์จังหวัดสงขลานางสาวฉัตรสุดาชุมแสงพาณิชย์จังหวัดสงขลานางสาวสุธิดาพฤกษ์อุดมผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลานายณัฐชัยวรสุดหัวหน้าด่านกักกันสัตว์สงขลาผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาผู้แทนท้องถิ่นจังหวัดสงขลาและปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมกันเข้าประชุมในครั้งนี้ครับ สำหรับโรคอหิวานะครับแอฟริกาในสุกร ASF เนี่ยนะครับก็คือสุกรหรือหมูป่าที่เลี้ยงในระบบฟาร์มเนี่ยมากกว่า50ตัวมีอัตรานะครับการตายแบบเฉียบพลันมากกว่าร้อยละ 3ใน1วันหรือฟาร์มรายย่อยที่มีจำนวนสุกรหรือหมูป่าน้อยกว่า50ตัวมีอัตราการตายแบบเฉียบพลันตั้งแต่1ตัวขึ้นไปใน1วันหรือปรากฏอาการไข้สูงไอแท้งขาหลังไม่มีแรงหรือนอนสุมกันร่วมกับท้องเสียเป็นเลือดผิวหนังแดงมีจุดเลือดออกและมีรอยช้ำโดยเฉพาะใบหูท้องหรือขาหลังนะครับ ด้านมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคอหิวาในแอฟริกาในสุกรก็คือไม่ใช้เศษอาหารเลี้ยงสุกร งดเข้าฟาร์มสุกรรายอื่นและควบคุมการเข้าออกฟาร์มหรือสถานที่เลี้ยงสุกรไม่นำผลิตภัณฑ์จากเนื้อสุกรเข้าไปในบริเวณเล้าหรือโรงเรือน ใช้การผสมเทียมแทนการผสมจริงจากสุกรพ่อพันธุ์ มีการจัดทำคอกกักสุกรที่หน้าฟาร์มก่อนนำสุกรเข้าฟาร์มและเป็นจุดจำหน่ายสุกร พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณเล้าหรือโรงเรือนเป็นประจำและสม่ำเสมอ ชะลอหรืองดการนำสุกรจากจังหวัดอื่นเข้ามาในฟาร์มนะครับ ทั้งนี้ถ้าหากพบ สุกรตายผิดปกตินะครับ ตามที่รายงานมาตะกี้นี้ที่บอกมาก็ให้ดำเนินการแจ้งเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ในท้องที่ได้ภายใน 12 ชั่วโมง และต้องไม่ชำแหละซาก แล้วก็ไม่นำซากไปบริโภค ขอให้รอจนเจ้าหน้าที่เนี่ย เข้าไปตรวจนะครับ จนกว่าจะทราบผลตรวจเสียก่อน เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้โรคนั้นแพร่กระจาย โดยการทำความสะอาดร่างกาย หลังสัมผัสซากสุกร เจ้าของหรือผู้เลี้ยงก็ต้องทำการกักตัวเองด้วย ไม่ไปฟาร์มอื่นเป็นเวลา 5-7 วันนะครับ นะอาจจะเป็นตัวแพร่เชื้อได้ และทำความสะอาดเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายที่สัมผัสกับสุกรป่วย ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแยกซัก แล้วก็แช่น้ำยาฆ่าเชื้อ โอ้โห ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับ นอกจากนี้ทางที่ประชุมนะครับก็ยังได้มอบหมายให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ การเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ รวมทั้งข้อมูลความเสี่ยง และการแจ้งเหตุ เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ประชาชน ตลอดจนผู้เลี้ยงสุกรในพื้นที่ ให้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคในสุกรอย่างเคร่งครัดและถูกต้องต่อไปด้วยนะครับเอาละครับอันนี้ก็เพื่อที่ว่าจะได้เข้าใจตรงกันหลังจากที่ได้มีการประชุมกันแล้วทราบมาตรการทราบรายละเอียดกันแล้วนะครับ ประชาชนก็ควรที่จะได้รับทราบก็จะได้ระแวดระวังกัน แล้วก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้นนะครับ ไม่เป็นผลเสียต่อรายได้ แล้วก็ไม่เป็นผลเสียต่อสุขภาพด้วยนะครับ